เตือนภัยการแปะสลิปโอนเงินลงบนสื่อโซเชียลออนไลน์ โดยเฉพาะใน Facebook เห็นบ่อยมากๆ รวมไปถึงพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะคะ ที่หลาย ๆ ครั้งนี่มีการโอนบริจาคหรืออะไรก็แล้วแต่นะนำสลิปไปแปะไว้ในคอมเมนต์หรือนำสลิปไปโพสต์หน้า Facebook ตัวเองอันตรายมาก แชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้อ่ะเป็นข้อมูลจริงจาก Facebook Fanpage ของธนาคารกรุงไทยเขาแจ้งเตือนไว้แล้วนะคะว่าห้ามที่จะแปะสลิปโอนเงินของเราลงบนสื่อโซเชียล เพราะว่าการโพสต์สลิปโอนเงินลงบนโซเชียลนะคะ หรือว่าการโพสต์สลิปลงในคอมเมนต์ของโพสต์ที่รับบริจาคนะคะ เป็นการเปิดช่องให้มิจฉาชีพอันดับแรกค่ะ ข้อมูลส่วนตัวของเราจะรั่วไหลเลยนะคะ ข้อมูลชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่อยู่ในสลิปนะคะ มันสามารถตรวจสอบข้อมูลชื่อบัญชีได้ด้วยนะคะ ทุกคน สอง ค่ะ มิจฉาชีพเนี่ยอาจจะนำข้อมูลในสลิปของเราหรือนำสลิปของเรานะคะ ไปตัดต่อภาพได้ ซึ่งถ้าการตัดต่อเนี่ยมีชื่อของเราอยู่ในสลิปนะคะ เอาสลิปของเราไปเนี่ยเราเนี่ยซวยได้เลยนะคะ และสามนะคะ หลอกลวงเป็นผู้อื่นค่ะ ก็คือสวมรอยเป็นเรานั่นเองนะสวมรอยเป็นเจ้าของบัญชีไปเลยนะคะ เราก็จะได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน จะโอนไปไหนยังไงนะคะ เก็บสลิปไว้ดูส่วนตัว ไม่โพสต์ลงบนสื่อออนไลน์นะคะ หรือว่าจะโอนเงินจ่ายค่าสินค้าใดๆก็แล้วแต่นะส่งสลิปให้ร้านค้าทางช่องทางส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ไม่นำสลิปโอนเงินของเราไปแปะไว้ในคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆ เด็ดขาด มิจฉาชีพมีมาหลายรูปแบบนะคะ ระมัดระวังกันด้วยนะ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุนะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเงินหรือการซื้อของ เอาสลิปไปแปะไว้ในคอมเมนต์หรือเอาไปโพสต์หน้า Facebook ตัวเองนะคะ หรือว่าใครที่จะโอนเงินให้คุณพ่อคุณแม่ใช้นะคะ เป็นความภูมิใจนะที่เราได้โอนเงินให้คุณพ่อคุณแม่นะ แต่ไม่ควรแปะสลิปโอนเงินไว้ที่โซเชียลของเรานะคะ หรือในพื้นที่สาธารณะนะคะ ส่งให้คุณพ่อคุณแม่ดูไปได้เลย นี่ก็เป็นการเตือนภัยมิจฉาชีพอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อันตรายมากๆเลยค่ะ ดูแล้วฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันเยอะๆจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ